ค่ะ วันนี้เรานะคะมาอบรมในเกี่ยวกับ Google Education นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อครูหมูนะคะ อรพันธ์นะคะ มาจากโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยาค่ะ จากฝางค่ะ ครูหมูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ ตอนนี้ยังก็แต่งงานแล้วนะคะ ไม่โสดนะคะ เดี๋ยวขอเชิญคุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อครูอภิญญาคำกลางนะคะ ชื่อเล่นชื่อแนทนะคะ สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้สอนอังกฤษ แต่ว่าเป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ เชิญครูคนต่อไปเลยนะคะ
อ่ะมี
อ๋อมีมาแล้ว
มีไมค์ส่วนตัว
สวัสดีครับกับผมครูการนะครับสอนวิชาประวัติศาสตร์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณครูสอนวิชมาจากที่ไหนคะ
มาจากอำเภออมก๋อยครับ
ค่ะ ค่ะ คุณครูมีตอนนี้โสดไหมคะ หรือว่ายังไง
ส่วนใหญ่จะโสดครับ
ส่วนใหญ่จะโสด แต่จริงๆแล้ว
บางทีก็ไม่โสดครับ
โสดมาก
บางทีก็ไม่โสดนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดคลิปนี้ส่งไปให้ทางบ้านนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ลูกนะคะ
อ่ะคุณครูต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เหล่าซือค่ะ Sarinya Chaemruean นะคะ สอนในวิชาภาษาจีน โรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยาค่ะ วันนี้พวกเรามาอบรม
อบรม
สนุกมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ